สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่งาน Big Motor Sale 2020 ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะฮะว่ามหกรรมการขายรถครั้งนี้ มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็งานจัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะฮะสามารถมาได้นะครับ รถไฟฟ้าก็ได้จอดรถก็ได้ขับรถมาก็สะดวกนะครับ แล้วก็มีหลายงานพร้อมๆกัน มาดูได้ทั้งคอมมาทั้งเครื่องไฟฟ้าโอ้สารพัดมาแล้วมาทั้งทีไม้คุ้ม Big Motor Sale นั้นมีตั้งแต่วันที่ 21 คือวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนะครับก็มาฮะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรใครสนใจอะไร เดี๋ยวได้ดูกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝ้ายก็อยู่ที่บูธของคินโตะนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคินโตะคืออะไรค่ะ คินโตะก็เป็นบริการทางเลือกใหม่จากทางโตโยต้าค่ะสำหรับลูกค้าบุคคลนะคะ ในการเช่ารถระยะยาวค่ะ ก็คือท่านเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ใหม่ค่ะ ได้ง่ายๆค่ะโดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยค่ะ โดยทางเรานะคะก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของการบำรุงรักษาค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่งจาก Toyota Care นะคะ แล้วก็การต่อภาษีพรบรวมไปถึงการที่เราเนี่ยมีรถทดแทนให้ค่ะ ระหว่างซ่อมด้วยค่ะ online service ค่ะ online service เนี่ยค่ะก็จะมาตอบโจทย์ค่ะในเรื่องของการให้บริการนะคะ ครบครันค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะคะ เพียงเข้าไปสมัครบริการค่ะที่ www.kinto-th.com นั่นเองค่ะ ยังไงฝ้ายก็ฝากคินโตะไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมและสำหรับ MG Extender คันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ ไปจนถึงตัวท็อปสุดนะครับ 1,020,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับ ก็คันนี้นะฮะ วันนี้ในงาน Big Motor Sale นั้นมีให้เลือกโปรโมชั่นมีให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับหรือคือผ่อนให้ 6 เดือน หรือเริ่มต้นผ่อนเพียงวันละ 152 บาทนะครับ ทั้ง 2 โปรโมชั่นนี้ก็ฟรีประกันภัยทั้งคู่นะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ DT Motor นะครับ เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะ เป็นรถน่าใช้นะขับในหมู่บ้านนะครับ มีทั้งแบบมีแอร์และไม่มีแอร์ แล้วก็มีแบบ Open Air แล้วมีแบบสามล้อ แล้วมีแบบ dump นะครับ ที่ยกได้ก็มีราคาหลากหลายมากนะฮะ ครับผมแล้วก็นี่เป็นมินิ GT นะครับก็มีที่เดียวนะครับสำหรับที่ Millennium Auto นะครับเป็นชุดแต่งพิเศษรอบคันนะครับ มาดูได้ครับในงาน Big นะครับ Big Motor Sale นี่คือ Honda CR-V นะครับอันนี้เป็น CR-V ที่ปรับปรุงโฉมใหม่ เขาบอกว่ายอดจองกระฉูดมาก เปิดวันแรกยอดจองทะลุ 1,500 คันเลยนะครับ ก็มีการปรับปรุงหลายอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ดอกเบี้ย 1.99 คา Honda CR-V คันนี้นะครับ อยู่ที่ 1,759,000 บาทนะครับ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ Honda ยังมี Easy นะครับ Easy กับดอกเบี้ยนะครับสำหรับ Accord Hybrid ดอกเบี้ยนี่เป็น 0% นะครับ แล้วก็ Accord ธรรมดาดอกเบี้ย 1.99 เหมือนกัน ถ้า HRV ก็ดอกเบี้ย 0% Mobilio ดอกเบี้ย 0% นะครับ ทั้งหมดที่พูดมาแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ครับแล้วเราอยู่กันที่บูธของ Mitsubishi นะครับ และข้างหลังนี้คือ Mitsubishi Xpander ใหม่นะครับ ก็คันนี้เป็นราคาแนะนำอยู่นะครับ 899,000 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนะนำนะ ย้ำว่าแนะนำต้องรับรถก่อนสิ้นเดือนตุลานะครับ จองเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่ารับรถก่อนสิ้นเดือนตุลานี้ จะได้ราคานี้นะครับ ครับแล้วก็บูธ Mazda นะครับในงาน Big Motor Sale นะครับก็ยังที่หลายๆคนสนใจนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะทราบว่าไม่มีรถใหม่หรือว่าโมเดลอะไรใหม่ เพียงแต่ว่ามีโปรโมชั่นแคมเปญของทุกรุ่นนะครับ มีทั้งดอกเบี้ย 0% และดอกเบี้ย 1.99 นะครับดอกเบี้ย 0.99 นะครับ ก็เรียกว่าโปรโมชั่นแคมเปญนั้นหนักหน่วงมาก และเราอยู่กันที่บูธของ Hyundai ในงาน Big Motor Sale 2020 นะครับ คันที่เห็นอยู่นี้เป็นรถไฟฟ้านะฮะ Hyundai มีรถไฟฟ้าเข้ามาใช้นานแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย ที่ขายดีที่สุดนู่นครับ H1 นะฮะวันนี้มีโปรโมชั่นของ H1 มานะครับ ก็ ดอกเบี้ย 1.99 เท่านั้นนะครับสำหรับมหกรรมการขายรถครั้งนี้ Hyundai H1 ผ่อนได้นานสุด 84 เดือน นะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็น งานอันหนึ่งที่อยู่ในช่วงของ โควิดนะครับ จัดที่ไบเทคบางนา เป็นงานของ Big Motor Sale มหกรรมยานยนต์ คราวนี้เปลี่ยนเป็นเพื่อขายแห่งชาติ เปลี่ยนเป็นเพื่อขายวิถีใหม่นะครับ สองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ระหว่างที่มีงานของ Big Motor Sale เราก็คงทราบแล้วนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์วิกฤตทางด้านโควิดเข้ามานะครับ ทำให้งานการจัดงานของต่างๆของ Big Motor Sale เนี่ย ลำบากยากเย็นนะครับ แต่เราก็พยายามสร้างสถานการณ์ที่มันวิกฤตเนี่ยให้มันเป็นโอกาสกับผู้บริโภคนะครับ ได้จัดสรรรถยนต์ต่างๆ ครบทุกแบรนด์นะครับ เข้ามาจำหน่ายที่ไบเทค นะครับ ข้อที่2คือเหตุการณ์ที่มันรุนแรงเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่มันมีอยู่ทั่วโลกนะครับ การจำหน่ายสินค้าในวันนี้ของงาน Big Motor Sale จะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่นี่นะครับ เราประมาณยอดเนี่ยยังไม่ได้นะครับว่าจะมีเท่าไหร่ แต่เราพยายามทำประชาสัมพันธ์เยอะมากๆ เชิญชวนให้ประชาชนเข้ามาในงานมาเลือกซื้อสินค้านะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นณวันนี้เราก็ได้เคยคุยกับผู้ประกอบการนะครับว่า สิ่งสำคัญเนี่ยสินค้านำมาต้องเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพและแคมเปญต้องเป็นแคมเปญที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ทุกสินค้าที่นำเข้ามาในวันนี้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลยครับ เอาสินค้าใหม่ ดีและสดมีแคมเปญทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับ การเดินทาง มาในวันนี้ ชมงาน Big Motor Sale นะครับ มันเป็นช่วงหน้าฝน ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้อง ผมผู้จัดงานนะครับ ก็แนะนำว่า เรามีรถไฟฟ้า BTS นะครับ เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานเลย ก็ลงที่บางนาไบเทคครับ งานของ Big Motor Sale มีตั้งแต่วันนี้ครับ วันที่ 21 วันเปิดและขายเลยนะครับ จนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ถ้าทุกท่านจะซื้อรถใหม่ ซื้อรถดี ซื้อรถถูก แคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็เชิญที่งาน Big Motor Sale ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 สิงหาคมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ งานดีมีที่นี่ครับไบเทคครับ ขอบคุณครับ